พระนวกะคณะสงฆ์จังหวัดกาญจนบุรีภาค 14 ประจำปี 2567 และได้ให้โอวาทข้อคิดในพิธีการปิดปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ของพระนวกะคณะสงฆ์จังหวัดกาญจนบุรีทั้ง 5 อำเภอเป็นลำดับสืบต่อไป กราบเรียนมาด้วยความเคารพอย่างสูง เกล้าพระครูวิบูลย์กาญจโนภาส เจ้าคณะอำเภอท่ามะกา ในนามของเจ้าคณะอำเภอทั้ง 5 อำเภอ
ตธัมโม วัดหนองไม้แก่น พระบวร กันตธัมโม วัดหนองไม้แก่น พระประเสริฐ กิติโก วัดหนองไม้แก่น พระพลวัฒน์ สัญญโต วัดหนองไม้แก่น พระพรชัย พลปุญโญ วัดหนองไม้แก่น พระณัฐวุฒิ ติขปัญโญ วัดหนองลาน พระนพดล ภูริปัญโญ วัดหนองลาน พระธนพัฒน์ ชุติปัญโญ วัดหนองลาน ขันธโก วัดกระต่ายรังสรรค์ พระอนุรักษ์ จันทโชโต วัดกระต่ายรังสรรค์ พระฐานกโร พระฐานกร ฐานกโร วัดกระต่ายรังสรรค์ พระไกรสร จันทสีโล วัดทุ่งหลวง พระวรพงษ์ จติโก วัดสำนักคล้อ พระวีรชัย ปริชาโน วัดห้วยกด พระชนที กตสาโร วัดใหม่รางวาน พระสุภกร พัทโก วัดใหม่รางวาน พระนิพนธ์ จันทโสภโน วัดใหม่รางวาน พระชินกร ปัญญาทีโป วัดหนองพันเท้า พระมุตตา คัมภีรปัญโญ วัดหนอง ราเชน ธรรมสโร วัดหนองโพรง พระเกียรติศักดิ์ กันตธัมโม วัดสนามแย้ พระพงษ์ศักดิ์ เตชะปัญโญ วัดสนามแย้ พระณัฐพัฒน์ กันตพโร วัดสนามแย้ พระชินวัตร ปุตตวโร วัดสนามแย้ พระธงชัย มหาปัญโญ วัดดอนขมิ้น พระภาดอน ทิตลาโภ วัดดอนขมิ้น พระชัยสุวัฒน์ พัทธธัมโม วัดดอนขมิ้น เขาสะพายแล้ง พระภาวริศ ปิยธัมโม วัดเขาสะพายแล้ง พระอภิชิต ทิติโก วัดเขาสะพายแล้ง พระธนากร ธนากโร วัดกระต่ายเต้น พระนรินทร์ นรินโท วัดกระต่ายเต้น พระจักรพงษ์ จารุธัมโม วัดกระต่ายเต้น พระทัศนันท์ กิติปาโล วัดห้วยตะเคียน พระตนุพล สุวัจโจ วัดห้วยตะเคียน พระธวัชชัย ชาตังวิริโย วัดท่าเรือ ลำดับต่อไปเป็นของคณะสงฆ์อำเภอเลาขวัญ พระวราวุธ ชาตวีโร วัดเลาขวัญ พระชัยวัฒน์ จารุธัมโม วัดเลาขวัญ พระทัศพงศ์ อัคคจิตโต วัดเลาขวัญ พระสุภกร ปุญญกโร วัดเลาขวัญ พระวิรัต ปัญญาวุโธ วัดเขาวัง พระทองคูณ จารุธัมโม วัดรางยอง พระณัฐพัฒน์ พันธวโร วัดรางยอง วัดพระณัฐวุฒิ ปัญญาสาโร วัดหนองช้างใต้ พระโมนินทร์ มหาคุโณ วัดหนองช้างใต้ พระสุพนะ อัฏฐ พระเดชาวัฒน์ จันทปัญโญ วัดหนองอำเภอจีน พระสรายุทธ จันทวังโส วัดหนองอำเภอจีน พระสมพงษ์ กิติวันโน วัดน้ำลาด พระพยา ปิยธรรมโม วัดน้ำลาด พระสมพงษ์ ฐานวีโร วัดศรีกาญจนบำรุง พระวิษณุ วิทโย วัดหนองปลิง พระพัฒนา กันตสาโร วัดหนองไก่ต่อ พระกิติศักดิ์ กิตินันโท วัดไทยเจริญสุข พระสงฆ์ อนาลโย วัดหนองมะสัง พระโชคชัย ยติกโล สุนทธัมโม วัดหนองฝ้าย พระประจวบ กันตธัมโม หนองฝ้าย พระชาติ วรธีรธัมโม วัดกลับใหญ่ สามเณรณัฐพัฒน์ คำบอน วัดศรีกาญจนบำรุง สามเณรนาวา สายสิริ วัดหนองนกแก้ว อธิจิตโต สำนักสงฆ์ชุมแอ พระมงคล โชติปัญโญ วัดทับน้ำเงิน พระอโนชา อธิปัญโญ วัดหนองกระทุ่ม พระธนวัฒน์ สุจิตโต วัดหนองกระทุ่ม พระภานุวัฒน์ สุเมโธ วัดสวนรัง พระปรเมศ กสินธโร วัดสวนรัง พระจุติเทพ พุตินธโร วัดหนองแกใน พระประธาน ชาคโร วัดเสาหงส์ พระสมรักษ์ คุณวีโร วัดเสาหงส์ พระปฐมพร ปิยธัมโม วัดหนองกุ่ม พระนรฤทธิ์ อธิปัญโญ วัดหนองกุ่ม พระณรงค์ฤทธิ์ อธิตปัญโญ วัดลำตะเพิน พระเจษฎามหาปัญโญ วัดลำตะเพิน พระสารพัฒน์ สันติโก วัดหนองแดง พระเลิศ กัตตวโร วัดบึงหลง พระวันชัย บำรุง พระพัชรพล พัชรญาโน วัดสำนักราชบำรุง พระธีรชัย ธีรชโย วัดสำนักสงฆ์เขารังยอง พระปริญญา กิติญาโณ วัดคงคา พระอริยะอัคคธัมโม วัดหนองหิน พระชนศักดิ์ อินทสาโร วัดห้วยเจริญธรรม พระรัชพล จันทโชโต วัดห้วยเจริญธรรม พระวันฉาย อินทปัญโญ วัดปากเป้า พระภควัต ฐานิโย วัดปากเป้า พระณัฐพร อธิวโร วัดทุ่งสมอ พระสุรพงษ์ อิทธิโก วัดทุ่งสมอ พระภานุมาตร พุทธโก วัดทุ่งสมอ พระปิยวัฒน์เตมะสีโลวัดทุ่งสมอ พระประภาสปณิโตวัดทุ่งสมอ พระอัครพลเขมจิตโตวัดหัวรัง พระนพพลพุทธญาโน วัดหัวรัง พระธนกิจกตธรรมโม วัดหัวรัง พระณัฐวรเขมจาโรวัดนางงิ้ว พระขันธิตาสมโตวัดนางงิ้ว พระอภิชาติสุคันโทวัดบ้านทวน พระภานุวัฒน์สุขิโตวัดบ้านทวน พระสักกาธรรมทีโปวัดสระสำเภาทอง พระสุภกรธรรมสุนทโรวัดสระสำเภาทอง พระวีรทัศน์วีรพัทโรวัดสระสำเภาทอง พระอมพรจิตตธรรมโมวัดกระเจ้าบ่อยา พระธนโกวิโทวัดสารวนาราม พระจตุพรจันทุโกวัดสารวนาราม พระเจษฎาจันทสุโธวัดสารวนาราม พระวิทยากันทสาโรวัดหนองนพคุณ พระอินทรัตน์จันทจิตโต วัดเบญจภาส พระกิติพงศ์จิตตสันโตวัดเบญจภาส พระวัชระวัชรปัญโยวัดเบญจภาส พระจำลองอธิโทวัดพุทธบูชา พระธีรโชติจันตวโรวัดสะพันกล้วย
สองเจ้าของ ฝั่งโน้นเจ้าของนะ แล้วฝั่งนี้เจ้าของ ไอ้ฝั่งโน้นเนี่ย ต่อปีเนี่ยเราต้องเสียค่าภาษีนะ ภาษีที่ดิน มันภาษีเช่า ปีนึงประมาณ 200,000 กว่าบาท ทางโน้นนะ ไม่ใช่ธรรมดานะ แต่ละปีที่เราต้องจ่ายไป แต่ตอนนี้นะ ก็คือเขามีแผนจะดูแล เขาจะสร้างอะไร พอเรามาตั้งวิทยาลัยสงฆ์เนี่ย เราก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ เขาก็มอบให้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายภาษีตรงนั้น
กราบ กราบ นะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ล่วงเกิน สบประมาทพลาดพลั้ง ด้วยกายวาจาใจ ต่อครูบาอาจารย์ ขอครูบาอาจารย์ จงโปรด เมตตา อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ทั้งหลายด้วย Ācariye pamādena dvārattaye na kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante.
Mayaṃ khamāma tumhehi no khamitabbaṃ.
Khamāma bhante.
Sādhu.
โยมเจ้าภาพทุกท่าน ตั้งใจถวายสังฆทานว่าตามนะ Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
Vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ. Evameva เมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง